นี้เนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องของการแชร์กันอุ้ยช่วงนี้คนก็ทานคลีนเยอะด้วยนะคะทานผักกันเยอะยิ่งผักสดๆอย่างนี้เนี่ยนะคะรู้สึกว่าสบายท้องนะเฟรชแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยก็มีการแชร์กันนะคะบอกว่าการทานผักดิบเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตก็ได้
ใช่ใช่ Fresh อืม
ระบุถึงบางชนิดอย่างเช่นกะหล่ำปลี
อ๋อ
อ่
อืม
นะคะ กินมากแล้วมันสะสมแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าถึง
า
ใช่
ขั้นชีวิตได้หรือไม่เสียชีวิตได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ค่ะไปติดตามนะคะกับน้องกอย่ากันเลยค่ะในใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ค่ะ
นะคะ
ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของอาหารสุขภาพเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการหันมาทานผักผลไม้นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะมีการแชร์ออกมานะคะว่าผัก 5 อย่างที่ห้ามทานแบบดิบๆเลย เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อร่างกายของเรา ซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลย ฟังดูแล้วน่ากลัวมากๆนะคะ และแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ทานกันบ่อยซะด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ วันนี้เรามีคำตอบจากนักโภชนาการมาฝากกันแล้วค่ะ
ไม่จริงค่ะกะหล่ำปีมันจะมีสารตัวหนึ่งนะคะชื่อว่ากอยโตเจนนะคะซึ่งสารตัวนี้มันจะเป็นตัวยับยั้งคนที่มีโรคบางโรคเช่นอาจจะมีโรคของการดูดซึมของไอโอดีนนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามเฉพาะของคนบางคนนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ได้กินเยอะๆในปริมาณมากเนี่ยไม่ต้องกังวลถ้าง่ายที่สุดในครัวเรือนอย่างที่บอกแล้วมันมีเกลือนะคะแทบทุกบ้านต้องมีเกลือมีน้ำส้มสายชูก็เอาตัวนี้ค่ะมาแช่นะคะใช้เวลาสัก 10-15 นาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้เป็นน้ำผ่านให้เยอะที่สุดค่ะก็น่าจะปลอดภัย
สรุปแล้วนะคะ เรื่องนี้นักโภชนาการยืนยันบอกว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่าการทานผักผลไม้นะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะก็คือเราควรจะล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาทาน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ เลือกซื้อผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษก็จะดีที่สุดค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามนะคะ อยากจะส่งมาตรวจสอบว่าเรื่องนี้ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ ก็สามารถที่จะส่งมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจของ Kao Wanmai ค่ะ วันนี้นะคะก็ย่าลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อืม
นะคะ
ทราบแล้วไม่จริงค่ะ
ค่ะ
ไม่จริงนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือไม่ต้องไประวังไอ้เจ้าสารต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ที่มันจะไปตีอะไรกันในร่างกายให้ระวังสารพิษที่อยู่ในผักนั้นๆมากกว่าเพราะฉะนั้นก่อนรับประทานผักดิบผักสดก็
อืม อืม